นับแปดสปอยตอนที่สิบหก จอดโดนจับกำลังจะโดนเก็บแต่โชคดีคนของครูศักดิ์มาช่วยได้ทันทันกำลังแถลงข่าวเรื่องที่เขาโดนวางยานักข่าวถามต่อพอจะรู้ไหมว่าเป็นใครแต่ทันเขาก็ไม่ได้แฉเย็นเขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครทำทางโปรดที่อยู่ในห้องแถลงก็รอฟังคำตอบทันแล้วใครเป็นคนยิงทันบอกว่าคนเห็นหน้าไม่ชัดเพราะอยู่ไกลทางเฮียตักกะที่เจอกับครูศักดิ์ก็ได้ปะทะกันแต่ไม่ต้องถามถึงฝีมือไอ้จอดพอเห็นครูศักดิ์ก็น้ำตาล่วงเพราะคิดว่าตัวเองจะตายซะแล้วครูศักดิ์ปลอบทางปราบก็เสียงทรงเฮียตักกะติดต่อไม่ได้คงจะโดนอุ้มไปทางสื่อสังคมตอนนี้กำลังเข้าข้างพวกของทันงานนี้ทำอะไรต้องระวังครูศักดิ์เตรียมวางแผนบุกจู่โจมงานนี้เตรียมกำลังตำรวจอาวุธครบมือไปที่รังของปราบป้าก็งงตำรวจมาทำไรเยอะแยะที่ไหนได้ฝ่ายครูศักดิ์โดนแกงแค่ร้านอินเทอร์เน็ตพี่ผมแรงตกเลยเนี่ยคุณตำรวจทางเย็นก็มีปัญหาช่วยช็อตเงินขาดมือเจ้านี่ก็โทรตามยายีเอารูปให้ดูอ้าวนี่มันบ้านของครูศักดิ์เย็นก็สงสัยว่าที่นี้ที่ไหนอีกอย่างพี่โปรดให้ตามหาเบาะแสหาตัวธิดาอยู่งานนี้เขามีวิธีหาเงินแล้วเย็นคงกลับตัวไม่ได้แล้วร้ายจริงๆคนร้ายมาถึงก็จับป้าเดือนเป็นตัวประกันครูศักดิ์ถูกจับตัวดูจากรูปก็รู้ได้ทันทีว่าโดนจับอยู่ที่ค่ายกระทิงทองยิมทันจึงตามมาที่ค่ายและได้เจอกับโปรดโปรดก็ขู่ว่าจะฆ่าครูศักดิ์ไม่ก็อีกทางให้ฝ่ายของพระเอกหยุดเคลื่อนไหวเลิกเล่นงานคนของตูและขอรายชื่อทุกคนด้วยรู้เลยว่าจะลอบกัดอีกทีใครบ้าจะให้ไอ้ควายเผือกแต่หลินก็ตามมาไม่เห็นจะแฟร์หลินจึงท้าโปรดจัดค่ายปะทะกันชกกันสามรอบถ้าทันชนะสองในสามต้องปล่อยตัวครูศักดิ์ส่วนถ้าโปรดชนะพวกมึงต้องหยุดเคลื่อนไหวและถ้าทำได้ถึงจะปล่อยตัวครูศักดิ์ทันตกลงทั้งจอดและธิดาก็มาช่วยป้าทั้งสองปราบพอเจอครูศักดิ์ก็รู้ได้ทันไอ้นี่นี่เองสุดท้ายมึงก็หนีตูไม่พ้นมึงตั้งไอ้ปราบที่หนีตูไม่พ้นบาปกรรมจะกินกระบาลมึงถึงหัวล้านไงมึงแม่งไม่เกรงใจเหม่งตูเลยปราบก็สั่งโปรดชนะเดิมพันจัดการซะยาหยีกับเย็นก็จะหนีหนี้คิดจะหนีหนี้เสียหรอเปล่าจะพวกฉันจะไปเล่นน้ำทะเลจึงแล้วเป็นพวกของทันทันใช้หนี้ให้เย็นแต่มีข้อแลกเปลี่ยนต้องทำงานให้กับเขาปราบยืนข้อเสนอให้เฮียหวังถ้าอยากปลดหนี้ต้องวางยาไอทันเฮียหวังรับยาไปแต่ไม่ได้บอกอะไร เอาปราบโดนแกงเฮียหวังไม่ได้เอายาไปเฮียหวังโดนจับตัวไปขณะที่ทันกำลังเตรียมขึ้นชกมวยปราบโทรมาหาหลินเฮียหวังอยู่กับฉันถ้าอยากได้พ่อคืนไอทันต้องแพ้เลือกใครดีงานนี้แต่หลินไม่ทำทันหรอกหลินตามไปหาพ่อทางธิดาก็ติดต่อพี่หลินไม่ได้เฮียหวังก็หายตัวไปอีกทันขึ้นชกทั้งคู่สูสีกันกันไม่กี่ครั้งเสียงกระดิ่งก็ไวเกินทั้งคู่กอดกันจนกรรมการต้องเข้ามาห้ามหลินบุกมาที่บ้านของปราบอาวุธพร้อมทั้งปืนและไม้เบสบอลโคตรเท่หลินยิงขู่ปราบปล่อยตัวพ่อฉันเดี๋ยวนี้ปราบก็เยี่ยวเล็ดไอ้นี้เอาจริงนี้ว่าปราบก็เก็บทรงไม่อยู่ไฟหนึ่งท่านโดนต่อยจนหมอบแต่พี่ยังไหวทั้งคู่ก็ผลัดกันโดนแต่พี่ทำเราอึดเกินเจอศอกนอนแทบทุกรายทันเป็นฝ่ายชนะปราบก็ปล่อยทั้งสองคนไปนะครับตอนนี้เขารู้แล้วว่าโปรดแพ้ปล่อยกันง่ายดื้อแบบนี้เลยหรือหลินก็งงทางปราบซวยยังมีคนที่ใหญ่กว่าอยู่เบื้องบนถ้าพลาดอีกมึงตาย ปราบไม่พอใจโปรดอย่างมากที่เขาแพ้ เขาเลยหางานง่ายๆให้โปรดทำไฟสองโปรดต้องแพ้ แต่มีรอโปรดจะยอม ฉันสั่งแกต้องทำหุ้นส่วนจะได้รวยเห็นแกหน้าฉันหน่อย ลินมาบอกกับทันที่เขาหายไป เพราะไปช่วยพ่อ ที่เขาไม่บอกทันเพราะกลัวทันจะเสียสมาธิ แม่โปรดมาตามโปรดให้หนีไปด้วยกัน โปรดขอชกจบไฟนี้ก่อน และเขาจะไปอยู่กับแม่ ไฟสองโปรดพกความมั่นใจมาเต็มหนึ่งร้อยว่าเขาจะเอาชนะทันได้ ปราบพนันข้างทันยังไงโปรดก็แพ้ ทั้งคู่สู้กันสูสี คือไฟนี้มันที่สุดที่ผมเคยดูอยากให้ไปดูในละคร งานนี้ล้มคู่ทันพยายามลุกขึ้น แต่ก็ไม่ไหว ส่วนโปรดก็ยังไหวไฟนี้โปรดเลยเป็นฝ่ายชนะ โปรดก็ดีใจมากเลยนะ ทันก็เสียได้นะไม่งั้นก็จบเกมแล้วข่าววงในบอก โปรดจะล้มมวย แต่เขาไม่ทำถึงเป็นลูกก็ไม่น่ารอด โปรดออกมาก็โดนดัก แต่เขาก็สู้ไม่ได้ เพราะจำนวนคนและอาวุธครบมือโปรด โดนค้อนทุบมืออย่างโหดร้าย จบไปแล้วกับตอนที่ สิบหก ตอนหน้าตอนจบ